Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
วันที่ 5 กุมภาพันธ์ นางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี นายวรวุฒิศรีนนท์สมาชิกสภาเทศบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม มอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่นางสาวสุภวรรณเอกมล บ้านเลขที่ 10 ซอยนนทบุรี 7/1 ตำบลสวนใหญ่ ได้เกิดเหตุอัคคีภัยทำให้เกิดความเสียหายบางส่วน ทั้งนี้เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น และจะดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือต่อไป นางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับนางสาวปริสาอาชาติ และนางสาวปุณภาชาวอานันท์เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการ จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดนนทบุรี ที่ได้ลงพื้นที่เพื่อการติดตาม และการให้คำปรึกษาการประเมิน ITA ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อเป็นการขับเคลื่อนและยกระดับคะแนนการประเมิน ITA ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1 ทั้งนี้ในปีงบประมาณ 2565 เทศบาลนครนนทบุรี ได้รับคะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ในระดับดี นางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลเมืองแกลงจังหวัดระยองนำโดยนางสาวอิสรีปานงาม รองนายกเทศมนตรีตำบลเมืองแกลงนำหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ ประธานชมรมผู้สูงอายุ และสมาชิกชมรมผู้สูงอายุจำนวน 100 คน เข้าเยี่ยมชมกิจกรรม และการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุณห้องประชุมชั้น 4 ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลนครนนทบุรี สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการอบรมโครงการชุมชนคลองสวยน้ำใส ประจำปี 2566 เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูสภาพคูคลอง และปรับปรุงคุณภาพน้ำในคูคลองอย่างเหมาะสม และได้รับความร่วมมือจากชุมชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ทั้ง 40 ชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมโดยมีนายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1 กองสวัสดิการสังคม จัดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานชุมชน ประจำปี 2566 ให้กับคณะกรรมการชุมชนที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 150 คน โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กุมภาพันธ์ ณ พื้นที่จังหวัดน่านและอุตรดิตถ์ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ นายธนพงษ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสาวศศิวิมลทองโอฬาร ประธานสภาเทศบาล ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โรงเรียนรัตนาธิเบศร์และวัดบางขวาง จำนวน 211 คน เข้าร่วมกิจกรรมคลองสวยน้ำใส ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยการโยน EM Ball และเท EM ขยายแบบน้ำ ลงสู่คลองบางขวาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการล้างทำความสะอาดถนนรัตนาธิเบศร์ฝั่งเลขคี่ ตั้งแต่หน้าสถานีดาวเทียมไทยคม ไปถึงแยกสะพานพระนั่งเกล้า เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองสะสมบนผิวถนน และลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคง ในการอำนวยการจราจร และได้ร่วมกับฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการดูดฝุ่นถนน และล้างทำความสะอาดทางเท้าริมถนน บริเวณถนนงามวงวาน ตั้งแต่แยกพงเพชรถึงใต้ทางด่วนทั้งสองฝั่ง เพื่อพัฒนาความสะอาดของทางเท้าที่มีประชาชนใช้สัญจรเป็นจำนวนมาก และลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กที่สะสมบนทางเท้าและถนน กองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน ออกให้บริการจัดทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ ณ ชุมชนหมู่บ้านตะวันนาตำบลบางกระสอ โดยมีคณะกรรมการชุมชน คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการ ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และภาพบรรยากาศการแข่งขันกีฬามวลชนเฉลิมพระเกียรติ อบจ.สัมพันธ์ ประจำปี 2566 โดยเทศบาลนครนนทบุรี คว้ารางวัลชนะเลิศ ในกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ตะกร้อลอดห่วง และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการวิ่งเทิดพระเกียรติ 71 คน ณ สนามกีฬาจังหวัดนนทบุรี
และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.